ยิ่งทุกอย่างที่เราผสมกันนะครับมันก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ มันจะทำให้พืชนะครับแข็งแรงนะครับไอ้ตัวนี้ครับผมจะเร่งใบเขียวเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW CHANNEL นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการทำฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ ซึ่งฮอร์โมนไข่ไก่เนี่ยครับเราจะเอาใช้ผสมน้ำนะครับฉีดพ่นนะครับบำรุงดอกบำรุงใบนะครับเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ วิธีทำนะครับง่ายๆเลยครับเพื่อนๆนะครับส่วนประกอบส่วนผสมต่างๆนะครับ ที่เราจะเตรียมนะครับก็จะมีอยู่คร่าวๆประมาณนี้นะครับหนึ่งครับมันก็จะมีขวดเปล่านะครับขวดเปล่าไอ้ตัวนี้นะครับเราจะเอาไว้ใส่นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอากรอกนะครับ กรอกเก็บไว้นะครับคือหมักนะต้องผ่านการหมักก่อนนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นไข่ไก่นะครับไข่ไก่ตัวนี้ครับจะเป็นเบอร์0นะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3อะไรก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับเป็นไข่ไก่นะครับตัวนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนมเปรี้ยวนะครับนมเปรี้ยวอาจจะเป็นของยาคูนะครับจะเป็นของยาคูก็ได้นะครับจะเป็นของบีทาเก้นหรืออะไรก็ได้ที่เป็นนมเปรี้ยวนะครับ ตัวนี้ครับผมจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับมันก็คือจะมา คือช่วยเสริมสร้างพืชนะครับต่างๆนะให้มันแข็งแรงนะครับจุลินทรีย์นะครับตัวต่อไปครับผมนะครับก็จะเป็นนะครับกลวยนะครับไอ้ตัวนี้ครับกลวยของเรานะครับก็เอาไว้นะครับเทใส่กับ ตัวนี้นะครับตอนที่เราทำเสร็จนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเตรียมนะครับ ต่อไปก็จะมีผงชูรสนะครับผงชูรสตัวนี้นะครับผมจะใช้นะครับ ขนาดนะครับประมาณ250 กรัมนะครับก็ห่อละ5 บาทนะฮะห่อละ5 บาทนะครับผมก็จะได้ประมาณ2ช้อนนะครับก็2ห่อนะครับ2ห่อ พอดีนะครับ แล้วก็จะเป็นภาชนะนะครับที่เราจะผสมไข่นะครับผสมวัตถุดิบต่างๆนะครับลงในถ้วยตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีส้อมนะครับเนาะนะครับไว้ตีนะครับไว้ตีไข่นะครับตัวนี้นะไว้คนไข่นะครับ คนส่วนผสมต่างๆนะครับ แล้วต่อไปนะครับผมก็จะเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลตัวนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับเพราะว่าตัวนี้ครับผมจะเป็น อาหารของจุลินทรีย์นะครับในตัวนี้นะในยาคูตัวนี้ครับ จุลินทรีย์นะครับจะชอบมากน้ำตาลนะครับผมนะครับ ส่วนประกอบ ก็มีแค่นี้นะครับงั้นเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับเราจะตอกไข่ก่อนนะครับ นี่ครับไข่นะครับ ตอกลงไปเลยนะครับ เปลือกไข่ตัวนี้นะครับเราสามารถล้างนะครับล้างแล้วเก็บล้างให้แห้งแล้วเก็บไว้ได้นะครับ เอาไปทำปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ย
อะไร
เปลือกไข่นะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้านะครับเราจะมา ทำให้เพื่อนๆดูกันครับผมว่า ปุ๋ยเปลือกไข่นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับพอเราได้ไข่มาหมดแล้วนะครับเนาะครับผมก็4ใบพอนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ปลูกผักนะครับปลูกผักเยอะๆนะครับหรือว่ามีสวนเยอะๆนะครับเราสามารถทำนะครับ ทำไว้เยอะๆได้นะครับแต่นี่เราทำไว้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เลยใช้แค่4ใบนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวเอาแล้ว
เราตีให้มันละเอียดเลยนะครับ คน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 นะครับ
มีสีส้มมีสีเหลืองก็เหมือนกัน
ซึ่งไข่ไก่เนี่ยครับมันจะมีโปรตีนนะครับมีโปรตีนนะครับเหมาะสำหรับพืชนะครับพืชจะสามารถนะครับนำไปใช้ได้นะครับยิ่งทุกอย่างที่เราผสมกันนะครับมันก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ มันจะทำให้พืชนะครับแข็งแรงนะครับไอ้ตัวนี้ครับผมจะเร่งใบเขียวเลยนะครับพืชมันจะเขียว นะครับแล้วพวกดอกนะครับดอก เกสรอะไรเงี้ยครับขั้วมันจะเหนียวนะครับดอกนะครับมันจะดกนะครับตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับพืชที่เราใช้กินหมากนะครับเช่นมะม่วง ลำไย นะครับ ตรงที่เราใช้เร่งดอกอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าพวกผักกาด ที่ เรากินดอกกันนะครับพอนะครับไข่ เราตีให้ละเอียดแล้วนะครับเราก็จะมาใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ใส่ประมาณ10ช้อนนะครับ ช้อนพูนเลยนะครับ1 2
โอ้
3 4 5 6
โห
7
อืม
8
อืม
9 10นะครับ10 ช้อนแล้วนะครับ
ไม่เปลืองน้ำตาเลย
เพื่อนๆนะครับถ้าสมมติเพื่อนๆทำนิดเดียวนะครับคือเราไม่ได้ปลูกอะไรเยอะถูกไหมฮะ นะเราจะใช้ไข่ไก่2ฟองก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับเราก็ลดปริมาณน้ำตาลลงมานะครับก็ ประมาณสัก5ช้อนนะครับ5ช้อนนี้ครับก็จะพอดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับนมเปรี้ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะนะครับสำหรับคนที่ท้องอืดนะครับตัวนี้ครับ
มาเยี่ยมกัน
ท้องอืดนะครับไม่ค่อย อาหารไม่ค่อยย่อยอย่างเงี้ยครับเพราะจุลินทรีย์ตัวนี้ครับผมมันเป็นจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกายนะครับ
เอาเสร็จอย่างนี้
นี่เราก็ใส่ไว้นะครับ แล้วก็ชูรสอีกทีนึงนะครับ
อุ๊ย
ชูรสครับเทลงไปเลยนะครับ
หมดซองเลย เย้
เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับส่วนประกอบต่างๆนะครับส่วนผสมต่างๆนะครับ ที่ขึ้นที่หน้าจอไว้ให้เพื่อนด้วยนะครับเพราะบางคนนะครับ ไม่อยากจดนะครับอันนี้ไม่ต้องจดก็ได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอเลยว่าส่วนประกอบนะครับมีอะไรบ้างนะครับแล้วเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ไปทำนะครับ นี่ครับ เราก็จะคนนะให้ส่วนผสมมันละลายนะครับ
ทำไมคุณกาวเหนียวจัง ทำไมคุณกาวเหนียวจังเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนนี่ครับ
มันยังโหลดไม่เสร็จอีกเหรอ
เราก็คนไปเรื่อยนะครับคนให้มันละเอียดนะครับ กลิ่นมันจะหอมนะไม่มีคาวไข่เลยนะครับ หอมน้ำตาลหอมนมเปรี้ยวนะครับ ในน้ำนมนะครับ มันจะมีโปรตีนนะครับมีกรดอะมิโนนะครับเพื่อนๆดูเลยครับสังเกตเลยครับถ้าที่ไหนมีกรดอะมิโนนะครับที่นั่นจะมีโปรตีนมีไนโตรเจนนะครับ สามตัวนี้นะครับจะทำให้พืชนะครับเจริญงอกงามนะครับเพราะว่าเราในการเราทำการเกษตรนะครับเราจะไปหวังอย่าพึ่งปุ๋ยเคมีอย่างเดียวไม่ไหวนะเพราะทุกวันนี้ครับ เคมีปุ๋ยเคมีมันแพงนะครับแต่อย่างนี้เราลงทุนแค่ไม่กี่บาทนะครับมันสามารถลดต้นทุนนะครับของเราได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าเราทำแค่นี้นะครับวิธีการใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ ฮอร์โมน ไข่ไก่เนี่ยครับเราใช้ก็คือประมาณ2ช้อนนะครับประมาณต่อน้ำ20 ลิตรนะครับถือว่าเยอะนะครับ คือเราไม่ได้ใช้เยอะนะครับเราใช้ฉีดพ่นผักนะครับทุกๆ7วันหรือ15วันนะครับตัวนี้นะครับ นี่เราพอแค่นี้นะครับนี่ครับเราก็จะเทใส่นะครับขวดนะครับ เราก็ใช้ถ้วยเทลงไปนะครับ เดี๋ยววางข้างล่างก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เทเลย ไอตัวนี้นะครับ กากที่มันเหลืออยู่ในถ้วยนะครับตัวนี้นะครับเราไม่ต้องไปล้างทิ้งนะครับเราไปเอาน้ำนะครับ น้ำกั่วๆหน่อยนะครับแล้วเราก็ไปรดนะครับรดผักของเรานะครับอันนี้ก็คือ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากที่เรานะครับ ได้นะครับบรรจุใส่ขวดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นสีลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เราต้องเขย่านะครับเขย่าอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะออกเป็นสีออก น้ำตาลนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับนะครับจะน้ำตาลนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ คือให้โดนแสงแดดลำไรลำไรนะครับ ถ้าโดนแสงแดดมากๆครับ จุลินทรีย์ข้างในเนี่ยครับ คือจริงๆจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะไม่ให้ตากแดดนะครับ เพราะจุลินทรีย์มันจะตายนะครับ เหมือนนมเปรี้ยวนะครับ ยาคูนะครับไอตัวนี้นะครับที่เรานะครับกินเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าสมมุติเรากินนะครับแช่เย็นไว้นะครับ จุลินทรีย์จะไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเราโดนแดดนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าโดนแดดนะครับ จุลินทรีย์ในนี้จะตาย คือเรากินเข้าไปก็คือจะเป็นนมธรรมดานะครับ จะไม่มีจุลินทรีย์เลยนะครับไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับจุลินทรีย์ฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะนะครับเอาไปเก็บในที่ร่มนะครับ3วันนะครับ3วันนี้นะครับวันที่3หรือวันที่4นะครับ เราก็สามารถนะครับนำมาใช้ได้นะครับ โดยนำจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับมาผสมกับน้ำนะครับ2ช้อนนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ก็คือ1ถังเป้นะครับ1ถังฉีดยานั่นแหละครับนะครับไอ้ตัวนี้นะครับเราต้องเขย่านะครับ เขย่าเสร็จเราต้องนะครับ3วันนะครับเพื่อนๆนะครับ เราต้องมาคลายฝาตรงนี้นะครับ เพราะว่านะครับจุลินทรีย์ในนี้มันจะกินนะครับ จะกินน้ำตาลที่อยู่ในนี้กิน วัตถุดิบหรือว่าพวกไข่นะครับ โปรตีนตรงนี้นะครับ โปรตีนพวกน้ำตาลนะครับ จะเป็นนมจะเป็นอาหารนะครับ จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ ที่เราเติมเข้าไปนะครับ ทำไมเราถึงเติมไข่นะครับทำไมถึงเติมไข่ทำไมถึงเติมน้ำตาลนะครับ ก็เพื่อว่าให้เอาไข่นะครับกับ น้ำตาลนะครับ ให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ที่อยู่ในนมยาคูเนี่ยครับในนมเปรี้ยวนี่ครับก็คือให้มันขยายเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราเอาไปใช้แค่นี้ครับมันทำให้ได้ผลช้า แต่ถ้าจุลินทรีย์ในนี้ครับมันเยอะนะครับ มันก็จะทำให้ ผลตอบรับนะครับ หรือว่าให้พืชเขียวเร็วนะครับพืชโตเร็วนะครับ ออกดอกเร็วนะครับ ออกดอกสวยอะไรประมาณนี้นะครับ ในระหว่างที่เราเอาไปเก็บนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะนะครับ ให้คลายแล้วนะครับ แต่ตอนที่เราเอาไปเก็บนะครับ ต้องปิดฝาให้แน่นนะครับ คือไม่ให้อากาศมันเข้านะครับต้องเขย่าก่อนอย่างนี้ครับ แต่คือพอวันที่2นะครับ วันที่2ที่3เนี่ยขวดมันจะบวมนะครับ เพราะมันจะมีแก๊สอยู่ข้างในนะครับคือจุลินทรีย์ที่มันเริ่มทำงานเริ่มขยายตัวนะครับ เราก็ต้องมาคลายนะครับคลายฝาตรงนี้ออกนะครับ เพื่อปล่อยลมออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ3วันนะครับ ยิ่งเก็บไว้นานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอายุการใช้งานของฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนไข่ตัวนี้นะครับ สามารถเก็บได้ปีเป็นปีเลยนะครับเพื่อนๆแต่คืออย่าให้โดนแดดนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆนะครับท่านไหนนะครับคนไหนนะครับสนใจนะครับอยากจะไปลองทำดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับขึ้นส่วนประกอบวัตถุดิบนะครับส่วนผสมต่างๆในการผลิตนะครับฮอร์โมนไข่ไก่นะครับไว้ให้เพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับ หวังว่าถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกด ติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบพระคุณที่รับชมครับผมครับสวัสดีครับ